إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่างจากทุกสื่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราอยู่ในโค้งสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนั่นก็คือ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน หลายต่อหลายท่าน อาจจะใช้โอกาสในการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับดุอาที่ยิ่งใหญ่ในคืนที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือคืนไลลาตุลกอดร พี่น้องทราบดีว่า ดุอาที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้กล่าวแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อะรออัยตะอินวาฟักตุไลลาตัลกอดริบิมาอะดะอู ท่านหญิงไอชะห์ได้กล่าวแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าหากท่านได้เห็น ถึงวันหนึ่งที่ฉันได้ประสบกับคืนไลลาตุลกอดรฉันจะกล่าวอะไร กอลาตะกูลีน ให้เธอกล่าวว่าอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟูอันนี หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่อยู่ในหนังสือมุสนัดของท่านอิหม่ามอะห์มัดและเป็นสายรายงานที่ถูกต้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แนะนำ ให้ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวถึงดุอาที่มีความประเสริฐที่สุดนั่นก็คือโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงพระองค์ผู้ทรงอภัยอย่างล้นหลาม พระองค์ผู้ทรงรักในการอภัยโทษ โปรดทรงอภัยโทษแก่ฉันด้วยเถิด หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทำไมถึงเป็นหะดีษที่มีความสำคัญที่เรานั้น ได้ใช้อยู่เป็นประจำในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ประการที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในพระนามชื่อนั่นก็คืออันอาฟู พระองค์ผู้ทรง มากไปด้วยการอภัยโทษ คำว่าอาฟูวนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มันคือ คำหนึ่งที่บ่งบอกถึงว่าที่สุดของที่สุดของพระนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าเป็นคนที่จริงใจ ก็คือบุคคลที่จริงใจที่สุด บุคคลที่ดีที่สุดดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการ ได้พูดถึงประโยคนี้คำว่าอัฟวุน ตุฮิบบุนอัฟวะพระองค์ผู้ทรงรักในการอภัยโทษคำว่าอัฟวุน ในรากศัพท์ภาษาอาหรับนั่นก็คืออันมะฮวู คือการลบ หมายถึงว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลบบาปของเราทั้งหมด อีกความหมายหนึ่งหมายถึงว่าอัลลอฮฺทรงลบ ประวัติ ความชั่วของเราทั้งหมด ประวัติที่เป็นบัญชีดำของเราทั้งหมดโดยไม่หลงเหลือ ต่างจากคำว่ามักฟิเราะห์หรือว่ากอฟฟาร์พระองค์ผู้ทรงปกปิด คำว่าปกปิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่ากอฟฟาร์อัลลอฮ์มักฟิรลีโอ้อัลลอฮ์โปรดทรงอภัยโทษแก่ฉันหมายถึงโอ้อัลลอฮ์โปรดทรงปกปิดความผิดของฉัน ดังนั้นความผิดเนี่ยมันยังคงมีมันยังคงหลงเหลือ แต่ ถ้าหากว่าฟะฟูอันนีโปรดพระองค์ทรงลบสารบบความผิดในบัญชีดำของเราให้หมดแสดงว่าความผิดเหล่านั้นมันก็จะไม่หลงเหลือนี่คือความยิ่งใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แนวทางของชาวอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เมื่อเวลาเจอพระนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันวิจิตรและคุณลักษณะอันสูงส่ง เราจะมีจุดยืนอยู่สองประการด้วยกันถ้าหากว่าเป็นพระนามชื่อที่ติดตัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าเป็นพระนามชื่อที่ส่งผลต่อสิ่งถูกสร้าง เราจะต้องยืนยันสามอย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีพระนามชื่อว่าอาฟูวุน อับดุลอาฟูบ่าวของผู้ที่อภัยโทษ ประการที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องยืนยันคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเวลาขอต่ออัลลอฮฺ ยืนยันทั้งพระนามชื่อว่าคือพระนามชื่อของอัลลอฮฺยืนยันทั้งประการที่สองนั่นก็คือคุณลักษณะอัฟวันพระองค์ผู้ทรงมีความอภัยโทษ และประการที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพระนามชื่อนี้เราจะต้องยืนยันว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ที่กระทำความผิดแล้วเขากลับเนื้อกลับตัวอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษ บางครั้งเราเห็นว่าบุคคลเหล่านี้คนที่เรารู้จัก กระทำความผิดแต่เขากลับเนื้อกลับตัวพี่น้องเราจะต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยโทษ นี่คือสิ่งสำคัญมาก เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษ หากเราบอกว่าพระนามชื่อของอัลลอฮ์แค่เพียงพระนามชื่อโดยไม่ส่งผลอะไรกับสิ่งถูกสร้างแสดงว่าเรานั้นกำลังริดทอนพระนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทุกคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าใครก็แล้วแต่ มนุษย์ ย่อมที่จะผิดวันยังค่ำความเป็นมนุษย์จะต้องมีความผิด ไม่ว่าจะประกอบภาคปฏิบัติใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดเป็นการละหมาดหรือการ ประกอบพิธีฮัจญ์ สุดท้ายแล้ว มันจะต้องมีบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นชดใช้อันเนื่องมาจากความบกพร่อง ยกตัวอย่างการละหมาด5เวลา มีการละหมาดซุนนะห์ทั้งก่อนและหลังเพื่อที่จะชดเชยความบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการประกอบพิธีฮัจญ์ จะต้องมีการชดเชยใครที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นการละหมาด5เวลาจะต้องกล่าวอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่มีใคร ที่จะหลุดพ้นจากมลทินเหล่านี้จากบาปเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีความอดทนอย่างยิ่งยวด ถึงแม้ว่าบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประพฤติบาป มากน้อยเพียงใดก็ตาม มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่รายงานจากท่านอบูมูซาอันอัชอารีท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าไลซะอะฮะดุนเอาไลซะชัยอุนอัศบะรอะลาอาซาซามิอะฮูมินัลลอฮ์ อินนะฮุมลายะดะอูนะละฮูวะลาดันวะอินนะฮูลายุอาฟีฮิมวะยัรซุกุฮุม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีใครที่จะอดทนมากไปกว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่มีใครอดทนมากไปกว่าการที่บุคคลหนึ่งได้ยิน คนอื่นใส่ใครคนอื่นใส่ร้าย โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้ยิน สิ่งที่มีบุคคลหนึ่งกล่าวอ้างว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีลูก กล่าวอ้างว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีภาคีพร้อมกับพระองค์ แต่อย่างไรก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องเขา ทรงให้ปัจจัยยังชีพแก่เขาทั้งโลกนี้ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือหะดีษบทหนึ่งที่จะมาฉายภาพให้เราเห็นถึงอะไรความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับมาที่พระนามชื่อของอัลลอฮ์คำว่าอาฟูวุนอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในหนังสือกิตาบุนฟิกุนอัสมา อันฮุสนาของท่านอับดุลรอซากอันบะดัรท่านถือเป็นนักวิชาการที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์เขียนหนังสือตำราที่เกี่ยวข้องกับพระนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านได้กล่าวว่าพระนามชื่อนี้มีอยู่สองชนิดด้วยกันที่มีความโดดเด่น ชนิดที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยโทษแบบภาพรวม หมายถึงว่าอัลลอฮ์ทรงไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นมุมินหรือผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประวิงเวลา สำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าใครก็แล้วแต่ประวิงเวลาจนกระทั่งเขาเหล่านั้นจะประสบกับความตาย ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีโองการหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะลายูอาคิซุลลอฮุนนาซบิซุลมิฮิมมาตะรกะอะลัยฮามินดาบะตินวะลากียูอัคคิรุฮุมอิลาอัจลิมมุซัมมา หากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเอาผิด ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามด้วยกับความผิดของเขา แน่นอนซะเหลือเกินว่าไม่มีสิ่งถูกสร้างหลงเหลือบนหน้าพื้นแผ่นดินของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประวิงเวลาแล้วเวลาอีก ด้วยกับเหตุการณ์แล้วเหตุการณ์อีกด้วยกับเดือนรอมฎอนแล้วเดือนรอมฎอนอีก จนกว่าเขาจะสิ้นชีวิตนี่คือการอภัยโทษที่เรานั้นจะต้องอภัยโทษต่ออัลลอฮ์นี่คือความดีงามความกรุณาในพระนามชื่อที่คำว่าอาฟูวุนพระองค์ผู้ทรงลบล้างสารบบความผิด ที่เป็นบัญชีดำของเราทั้งหมดดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประการที่สอง ชนิดที่สองนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงอภัยโทษทรงลบล้างความผิดของบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งโลกนี้และโลกหน้า นี่คือความสวยงามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแจกแจงพระนามชื่ออันสูงส่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ว่าจะเป็นคนดีคนที่อยู่ในเดือนรอมฎอน ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีอะไรบ้าง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงมีร่องรอยพระนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ความดีงามที่เรากระทำในเดือนรอมฎอน มันจะลบล้างความผิดที่เราเคยก่อในเดือนก่อนหน้า ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนันฮะซานาติยุซฮิบนัสซัยยิอาตอยู่ในซูเราะตุลฮูดโองการที่114อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแท้จริงบรรดาความดีต่างๆมันก็จะลบล้างความชั่ว หากขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษ ดังนั้นให้เรากลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีพระนามชื่อว่าอัตตะวาบ อย่างเช่นเรากล่าวว่าอัลลอฮ์มาตุบอะลัยนาอัลลอฮ์มาตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบแท้จริงพระองค์ผู้ทรงดลบันดาลใจให้เราสำนึกผิดคำว่าตะวาบคำว่าเตาบะห์ ความหมายที่แท้จริงนั่นก็คือการดลบันดาลใจ ให้บุคคลหนึ่งได้สำนึกผิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ทรงลบล้าง และพระนามชื่อที่ดีที่สุดนั่นก็คืออาฟูวุนพระองค์ทรงลบสารบบทั้งหมด นี่คือส่วนหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นพระนามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนพระนามชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงฮัยยุน หนึ่งในพระนามชื่อนั่นก็คืออัลลอฮ์ทรงมีชีวิต อัลลอฮ์ทรงมีชีวิตเนี่ย แค่เพียงยืนยันสองอย่างเท่านั้นเพราะเป็นพระนามชื่อที่ติดตัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือพระนามชื่อ ยืนยันว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือฮัยยุน และก็ยืนยันว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีชีวิต บทบัญญัติต่างๆมากมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ลบล้าง ด้วยกับบ่าวของพระองค์อย่างเช่นเดือนรอมฎอนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและบททดสอบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบบ่าวของอัลลอฮ์ในโลกนี้ เขาก็จะได้รับการลบล้างบาปในโลกหน้านี่คือความดีงามหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไรขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆและประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พระนามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในชนิดที่สอง อัลลอฮ์ทรงอภัยโทษแก่บรรดาพวงบ่าวไม่ว่าบาปใดก็แล้วแต่ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าคุณจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ยาอิบาดียัลลซีนะอัศรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตะกนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซุนูบะญะมีอะอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอยู่ในซูเราะตุซซุมัรองค์การที่53โอ้พวงบ่าวของฉัน ซึ่งบรรดาผู้ที่อะไร ทำตัวเละเทะ ทำตัวฟุ่มเฟือยบนตัวของเขาใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย พวกท่านทั้งหลายอย่าได้อะไรหมดหวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะพระองค์นั้นผู้ทรงอภัยโทษไม่ว่าบาปใดก็แล้วแต่ แท้จริงอัลลอฮ์ผู้ทรงปกปิดความผิดพระองค์ผู้ทรงเมตตา นี่คือโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่จะทำให้เรานั้นรู้สึกปลื้มปีติเมื่อเวลากล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟุอันนีและประการสุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หลังจากก่อนที่เราจะจบในเดือนรอมฎอน มีบทบัญญัติหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มีบทบัญญัติทุกชีวิตที่เป็นผู้ศรัทธา หากเขามีความสามารถ มีหะดีษที่รายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าฟารฎอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศอดะกะตันฟิตริ ตุฮเราะตันลิศศออิมมินัลลักวีวัรรฟัษ วะตุอมะตันลิลมาซากีนฟะมันอัดดาฮากับลัศศอลาฮ์ฟะฮิยะซะกาตุนมักบูละฮ์ วะมันอัดดาฮาบะดะศอลาฮ์ฟะฮิยะศอดะกะตุนมินัสศอดะกาตบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดและอิบนุมาญะห์เป็นสายรายงานที่อยู่ในสถานะฮัสซัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งในบทบัญญัติพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่อัลลอฮ์ทรงอภัยโทษนั่นก็คือบทบัญญัติมาลบล้างความผิดด้วยกับการจ่ายซะกาตุลฟิตร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวางบทบัญญัติในการจ่ายซะกาตฟิตร ตุฮรอตัน ลิศซออิมเพื่อที่จะเป็นการชำระล้าง แก่ผู้ที่ถือศีลอดไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่เหลวไหล ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่สกปรก ที่ค้านต่อหลักการศาสนา วะตุอมะตัลลิลมาซากีน และให้อาหารแก่คนยากไร้ คนยากจนยากไร้คนที่ไม่มีอันจะกินในแต่ละมื้อในแต่ละวัน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสำหรับใครก็ตามที่ได้ออกซะกาต ก่อนที่จะละหมาดอีดเท่ากับว่าเขานั้น ได้ถูกตอบรับซะกาตของเขาส่วนใครก็ตามที่ล่าช้าออกไป หลังจากการละหมาดอีดเท่ากับว่าเป็นการบริจาคทานแบบทั่วๆไปนี่คือสิ่งหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้สำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาดังนั้นอยากที่จะฝากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเดือนรอมฎอนอย่าให้เป็นเหมือนกับบุคคลที่ล้มละลายในเดือนรอมฎอนมีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุหนึ่งในสามประการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านรอกีมาอันฟุรอจุลินดะคอละอะลัยฮิรอมฎอนซุมมังซะละกะกับละอัยยุกฟัรละ หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีได้อุปมาบุคคลหนึ่งได้ยกตัวอย่างบุคคลหนึ่งเสมือนว่าจมูกของเขาติดดินหมายถึงว่าเป็นคนที่ต่ำต้อยที่สุดนั่นก็คือเมื่อเวลาเขาเข้าสู่ในเดือนรอมฎอน แต่รอมฎอนนั้นได้จากหายเขาไป เขากลับไม่ได้ขออภัยโทษเขากลับไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านขอฝากให้เรานั้นมันวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลา โค้งสุดท้ายของเดือนรอมฎอนก็ตามนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม